Knock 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 สวัสดีค่ะ จูนค่ะ Western Australia ค่ะ วันนี้นะคะพามาชมคาราวานกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นบ้านเคลื่อนที่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นเอ่อเรื่องอาหารมาก่อนเลยนะคะ แก๊สค่ะ แก๊ส <laughs> นะคะ แก๊สแหมยังกระเป็นนะคะ
Hey, strong. Lift it.
อ๋อ
Undo the clips.
Undo the clip โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะแก๊สค่ะสำหรับหุงต้มนะคะ เราก็มีนี่เลยนะคะ <laughs> น้ำชานะคะ แล้วก็นี่เป็น sink นะคะ อันนี้มีเครื่องดูดด้วยนะคะ มีที่ดูดเวลาทำอาหารนะคะ แล้วก็มี shelf นะคะ shelf นะคะ มีไฟนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำชานะคะ บิสเกตนะคะ นี่เลยค่ะ อาหารนะคะ แล้วก็ก๊อกน้ำนะคะ จะใส่เครื่องกรองน้ำด้วยก็ได้นะคะ และนี่ก็เป็นลิ้นชักนะคะสำหรับช้อนจานนะคะ ที่ถุงมือจับของร้อนนะคะ นี่ค่ะ หม้อไหนะคะ แล้วก็ ช้อนส้อมหรือว่าเออแก๊สที่จุดนะคะ แล้วก็เอ่อที่ล้างจานนะคะ แล้วก็ตู้เย็นค่ะอ้าวดูตู้เย็นเลยค่ะ อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ Electrolux ด้วยนะคะ แล้วก็มี freezer นะคะค่ะ แล้วก็มีโทรทัศน์สำหรับนั่งนั่งดูนะคะ เรามานั่งทานอาหาร ตรงนี้เราสามารถจะทำเป็นเตียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็มี shelf นะคะ เก็บของมีบะหมี่นะคะ <laughs> ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็มีเวลาด้วยนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะเป็นม่านเป็น shelf แล้วแต่เราเลยนะคะ เราจะทำเป็นเตียงอีกเตียงก็ได้นะคะค่ะ ค่ะ หลังจากที่ผ่านห้องครัวแล้วนี่เป็น lounge room นะคะ ห้องนั่งเล่นห้องทานอาหารหรือห้องที่จะเอ่อดูทีวีนะคะ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือ ที่สำหรับนอนพักผ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเตียงคู่นะคะ เป็นเตียงคู่ ก็มีชั้นนะคะสำหรับใส่เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ใส่ผ้าปูที่นอนนะคะ มีชั้นทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะนะคะ มีลิ้นชักด้วยนะคะ ลิ้นชักค่ะนะคะ มีสองด้านเลยนะคะค่ะนี่ค่ะ น่ารักค่ะ <laughs> ก็มีด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ แล้วมี mirror ด้วยค่ะ มีกระจกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มีกระจกสองด้าน นี่เลยนะคะ มีกระจกแล้วก็เป็นตู้ชั้นเนี่ย นี่เลยนะคะ โอ้โห เหมือนบ้านเล็กๆเลยค่ะ บ้านสำหรับเอ่อท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากกันนะคะค่ะ จากจูน Western Australia ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือรถเคลื่อนที่นะคะ รถเคลื่อนที่เนี่ยนะคะ น้ำหนักเขาเนี่ยนะคะเอ่อถ้าเกิดไม่ได้บรรทุกของเยอะนะคะ ก็ สอง ตันนะคะ ถ้าบรรทุกของเยอะก็ สาม ตันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้รถที่เอ่อมีความแข็งแรงนะคะ อันนี้จะเป็นมอมอเตอร์เอ่อเป็นเครื่องมอเตอร์เนี่ยนะคะเอ่อประมาณ สามจุดแปด วัตต์นะคะ เป็นดีเซลนะคะ แล้วก็ส่วนคาราวานอันนี้นะคะ ก็จะมีถ้าเกิดเราจอดอยู่ในป่าประมาณนี้นะคะ เราจะใช้แบตเตอรี่นะคะเอ่อสิบสอง โวลต์นะคะ อันนี้ก็เป็นแก๊สนะคะสำหรับเอ่อหุงต้มนะคะ แก๊ส when cooking ค่ะ แล้วก็เอ่อข้างบนนะคะ on the roof นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อเอ่อ on the roof นะคะ ก็จะเป็นเอ่อ solar panel นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปจอดเอ่อที่คาราวานนะคะ หรือไปจอดที่บ้านคนอะไรนะคะ เราก็จะมีปลั๊กนี่นะคะเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะเอ่อเสียบเสียบเอ่อปลั๊กนะคะ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะคะอ่าผู้ช่วยค่ะ อ่านี่แหละค่ะ เสียบปลั๊กนะคะ สองร้อยสิบ โวลต์เพื่อที่จะจ่ายไฟเข้าไปข้างในนะคะค่ะ เรามาดูนะคะ เราก็จะมีเป็นประตูนะคะ แล้วก็มีที่ล็อกเรียบร้อยนะคะค่ะ แล้วข้างหลังนี่นะคะก็เป็นในเรื่องของเอ่อเอ่อเรา
Out,
บรรทุก
outdoor chairs and table.
ค่ะ เป็นที่บรรทุกของแล้วก็เราสามารถที่จะทำเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะ
Camping.
เก้าอี้นั่งแคมปิ้งนะคะ ในด้านข้างนี้นะคะก็จะเห็นเป็น annex นะคะเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะดึงออกมานะคะทำเป็นที่เหมือนแบบเอ่อกันแดดกันลมกันฝนประมาณนี้นะคะค่ะ แล้วก็มีล้ออะไหล่นะคะเนี่ยแหละค่ะเอ่อที่คนที่ออสเตรเลียนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะเที่ยวกันเอ่อเป็นเดือนนะคะ เป็นปีนะคะ เที่ยวรอบออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย